จากกรณีที่กรมอุตุนิยมวิทยานะครับได้ประกาศเลื่อนการย่างก้าวเข้าสู่ฤดูหนาวออกไปทั้งนี้ก็เนื่องจากว่าในอิทธิพลของหย่อมความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นเขาอ่อนกำลังไปและก็ไม่ได้มีกำลังแรงอย่างต่อเนื่องเพราะฉะนั้นจึงกลายเป็นว่าสถานะจากต้นเดือนพฤศจิกายนไปถึงกลางเดือนพฤศจิกายนนั้นจะกลายเป็นสภาวะที่ อาจจะมีฝนตกอาจจะมีกระแสลมอาจจะมีอากาศเย็นลงมาบ้างแต่นั่นหมายความว่า ในลักษณะของอากาศยังอยู่ในช่วงรอยต่อกับเหมือนกับว่าปลายฝนต้นหนาว ถ้าเราจะพูดถึงหลักการสำคัญในลักษณะของการดูแลจัดการของพี่น้องชาวสวนทุเรียนซึ่งถือเป็นพืชเศรษฐกิจหลัก ก็คือ ส่งใบบำรุงใบสะสมและส่งเสริมการออกดอกหรือชักนำให้ออกดอกแต่กรณีของการชักนำให้ออกดอกบางสวนประสบความสำเร็จไปแล้วจากกลุ่มผู้ทำสาร หรือในส่วนของปัญหาใหญ่ก็คือภาวะของการที่อากาศเปลี่ยนแปลง อายุใบได้เกิดสภาวะการแตกใบอ่อน กรณีของการแตกใบอ่อนหลายท่านก็ได้สู่กลไกเข้าสู่การควบคุม ซึ่งทั้งหมดเหล่านี้เนี่ยนะครับเราคงจะต้องมาอธิบายความกันให้เป็นวิทยาศาสตร์หรือ บางครั้งก็จะเป็นเรื่องของเทคนิคการจัดการเรามาติดตามฟังกันต่อได้เลยครับ การเปลี่ยนแปลงของดินฟ้าอากาศซึ่งการเปลี่ยนแปลงของดินฟ้าอากาศนั้นย่อมมีผลต่อการเปลี่ยนแปลงการเจริญเติบโตของพืชคือเราต้องคุยให้เป็นในลักษณะของ เป็นวิทยาศาสตร์เป็นวิชาการและก็เป็นเรื่องของเทคนิคการจัดการ ก่อนอื่นผมต้องนำเรียนอย่างนี้นะครับว่าพืชหรือไม้ผลพืชเศรษฐกิจของเราในภาคตะวันออกเนี่ยหรือที่ไหนก็แล้วแต่เราก็จะมีลักษณะของพืชอยู่2กลุ่มหลักๆก็คือกลุ่มที่มีระบบรากตื้นอย่างเช่นในส่วนของทุเรียน กับพืชที่มีระบบรากลึกนั่นก็คือในส่วนของเงาะในส่วนของมังคุดในส่วนของลองกอง แต่ว่าในส่วนของสิ่งที่จะเป็นตัวแสดงให้เราเห็นนั้นก็คือเรื่องของการเปลี่ยนแปลงการเจริญเติบโตพืชที่มีระบบรากตื้นย่อมเปลี่ยนแปลงได้เร็วกว่าพืชที่มีระบบรากลึก ก็พูดกันง่ายๆอย่างทุเรียนเนี่ยจะมีการเปลี่ยนแปลงได้ไวกว่าเร็วกว่ากรณีของมังคุด ในส่วนของอีกลักษณะหนึ่งที่เราจะต้องทำความเข้าใจก็คือ คุณภาพหรือลักษณะของใบ กรณีของทุเรียนกรณีของเงาะมีลักษณะเป็นใบบางมีลักษณะของใบที่มีการเปลี่ยนแปลงไวมีประสิทธิภาพในกระบวนการเจริญเติบโตในกระบวนการสังเคราะห์แสง ซึ่งก็จะต่างจากในส่วนของลักษณะใบที่ค่อนข้างจะมีไขหรือแวกหนาอย่างเช่นมังคุดอย่างเช่นของลองกอง ซึ่งพืชทั้งสองชนิดนี้เราจะเห็นการเปลี่ยนแปลงหรือการเจริญเติบโตที่ค่อนข้างจะช้า ผมยกตัวอย่างง่ายๆว่าถ้าในกรณีที่ทุเรียน เขาได้รับผลกระทบจากความเปลี่ยนแปลงของดินฟ้าอากาศคือจากฝนตกมาเป็นฝนทิ้งช่วง แค่เพียง 7 วัน เขาสามารถที่จะรับรู้และก็มีการเปลี่ยนแปลงการเจริญเติบโตได้ แต่ถ้าเป็นในส่วนของเงาะซึ่งเป็นพืชหรือเป็นไม้ผลที่มีลักษณะใบบาง แต่เขามีระบบรากลึก ซึ่งนั่นหมายความว่าการเปลี่ยนแปลงของเขาก็จะต้องช้าออกไปเป็นอีก 20 วัน ในกรณีของพืชที่เป็นใบหนาอย่างเช่นมังคุดหรือในส่วนของลองกอง เขาจะต้องเปลี่ยนแปลงช้าออกไปอีกเพราะเขาเป็นระบบรากลึกก็ต่างกัน 20 วันแล้วยังต้องมารับความรู้สึกในการเปลี่ยนแปลงทางใบอีก 20 วันรวมเป็น 40 วัน นี่คือความแตกต่างกันในระหว่างของลักษณะของพืชในแต่ละชนิด ผมจะต้องเอาเรื่องนี้มานำเรียนให้เห็นภาพก่อนนะครับนี่เป็นเรื่องของการศึกษาเรียนรู้ทำความเข้าใจพฤติกรรมในการเจริญเติบโตของไม้ผล ทีนี้เราก็ต้องมาดูต่อว่าแล้วในส่วนของความเปลี่ยนแปลงของดินฟ้าอากาศ จากที่ฝนตก ฟ้าปิด ดินแฉะ แสงแดดไม่มี นั่นเป็นเรื่องของพืชที่จะต้องชะงักการเจริญเติบโตเพราะกระบวนการเจริญเติบโตของพืชนั้นจะต้องอาศัยรังสีแสงแดด รังสีอัลตราไวโอเลตเปลี่ยนพลังงานแสง มาเป็นพลังงาน เคมี นั่นก็คือพืชจะต้องผ่านกระบวนการสังเคราะห์แสง ในเมื่อเขาไม่มี พืชก็จะ ชะงักหรือหยุดหรือชะลอหรือชะงักการเจริญเติบโตซึ่งในจังหวะตรงนั้นเนี่ยพืชเขาก็จะใช้พลังงานที่เก็บสะสมไว้เงาะเก็บไว้ที่ใบทุเรียนเก็บไว้ตามกิ่ง เขาจะต้องดึงมาใช้และเมื่อถึงณเวลานี้ เราก็ต้องมาเห็นภาพนะครับว่า กรณีที่เกิดภาวะแสงแดดยาวนาน คือความยาวของแสง ก็คือ8ชั่วโมงหรือ10ชั่วโมง ความเข้มของแสงก็คือความ แสงแดดที่มีความร้อนความแห้งแล้งความยาวนาน จะต่างจากความเข้มแสงแดดมันเข้มก็คือร้อนจัด ความชื้นสูงความชื้นดูจากไหนความชื้นก็ดูจากการวัดความชื้นสัมผัสในอากาศซึ่งในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมายังอยู่ 90% อยู่ เพราะฉะนั้น 3-4 ตัวนี้แหละครับเป็นตัวที่จะทำให้พืชเกิดการเปลี่ยนแปลงการเจริญเติบโต ก็คือแตกใบอ่อน แต่ในการแตกใบอ่อนถ้าเราเข้าไปดูรายละเอียดให้มันลึกก็คือการสร้างระดับฮอร์โมน GA หรือ Gibberellic Acid ภายในต้น คือฮอร์โมนในต้นถ้าพืชสร้างเองจะสร้างในปริมาณที่มาก เพราะฉะนั้น เหตุผลที่ทำไม ทุเรียนหรือไม้ผลหลายชนิดแตกใบอ่อนในเดือนตุลาคมนี้ก็เพราะว่า ความชื้นสูง ความเข้มของแสงมาก ความยาวนานของแสง รวมถึงการเปลี่ยนแปลงการเจริญเติบโตเพราะต้นเขามีคำสั่งว่าถ้าเรามีใบแค่นี้เราออกดอกแล้วให้ผลผลิตต้นมันจะตายมันจะเลี้ยงไม่ไหวมันจะต้องปรับตัวใหม่ก็คือสร้างใบใหม่สร้างโรงครัวใหม่ที่มีประสิทธิภาพแล้วค่อยเอามาออกดอกแล้วค่อยขยายพันธุ์พอขยายพันธุ์แล้วจะได้ติดผลที่มีคุณภาพ นี่คือสิ่งที่พืชเขาพยายามปรับเพื่อ ทดแทนหรือนำสิ่งที่ให้เกิดขึ้นโดยกระบวนการ ดังนั้นถ้าเรากลับมาดูประเด็นใหม่ จากในวันนี้ที่เรามีการพยากรณ์หรือการคาดการณ์ว่า จากวันที่ 15 ตุลาคมเป็นต้นไป ถึงสิ้นเดือนในส่วนของภาคตะวันออกเราจะเริ่มเห็นฝนลดลง อันนี้คือถูกต้อง ปริมาณฝนเริ่มที่จะน้อยลงจาก 60-70 ก็มาเหลือ 20-30 ยังมีฝนอยู่แต่ในความหมายของการมีฝนนั้นอาจจะต้องดูเป็นพื้นที่พื้นที่ไป พื้นที่บางพื้นที่ฝนน้อยบางพื้นที่ยังฝนตกชุกอยู่ อันนี้ต้องไปดูสถิติในแต่ละท้องถิ่นหรือแต่ละพื้นที่ ส่วนของสิ่งที่กำลังจะเปลี่ยนแปลงต่อก็คือเมื่อ ปริมาณฝนลดลง ขณะนี้เนี่ย อิทธิพลของร่องมรสุม ซึ่งเดิมนั้นได้ถูกแรงกดจากความกดอากาศสูงผลักลงไปอยู่ทางภาคใต้ตอนบน เมื่อความกดอากาศสูง อ่อนกำลังลง เมื่ออ่อนกำลังลงก็จะทำให้ร่องมรสุมนั้นลอยตัวกลับขึ้นมาอีกขึ้นมาอยู่ตะวันออกก็อาจจะทำให้ฝนนั้นยังคงตกแต่ก็จะตกได้มากไม่ได้มากเหมือนกับที่ผ่านมา ดังนั้นสภาวะจากในส่วนของกลางเดือนตุลาคมไปจนถึงสิ้นเดือนตุลา มันจะกลายเป็นในลักษณะของแต่ละพื้นที่จะมีความแตกต่างกัน พื้นที่ที่ฝนหยุดเร็ว อาจจะเป็นอย่างเช่นกรณีอ่าวใหญ่ห้วงน้ำขาวหมื่นด่านทางจังหวัดตราดหรือในส่วนของอำเภอขลุงบางส่วนอาจจะเป็นพื้นที่ที่ฝนน้อยเพราะเป็นดินทรายอีกส่วนหนึ่ง แต่ในบางพื้นที่อาจจะเป็นอย่างเช่นทาง โป่งน้ำร้อนนะครับทับไซ หรือจะเป็นทางเขื่อนทางขลุงทางบ่อเวนทางคิชกูฏ ทางท่าใหม่บางส่วนก็อาจจะมีฝนที่มากขึ้นเพราะฉะนั้นผมถึงย้ำว่าต้องไปดูในลักษณะของพื้นที่อีกครั้งหนึ่ง แต่นั่นหมายความว่าเมื่อ พืช เปลี่ยนได้รับการกระทบกระเทือน จากการเปลี่ยนแปลงของดินฟ้าอากาศเขาก็จะเบี่ยงเบนการเจริญเติบโตด้วยคำสั่ง คำสั่งตัวนี้ เป็นคำสั่งของภายในต้น ว่าเขาจะต้องพัฒนาใบก็คือฮอร์โมน GA หรือ Gibberellic Acid หรือ เขาจะต้อง เกิดการขยายพันธุ์เพราะเกิดความเครียด ความเครียดเกิดจากอะไรเกิดจากการทิ้งช่วงของภาวะฝนไม่ตกการหยุดการให้น้ำการใช้ปัจจัยไปสนับสนุนไปสร้างความเครียดก็จะทำให้เขารู้ว่าเขาจะต้องเกิดการขยายพันธุ์ ขยายพันธุ์ก็คือการสั่งการความเครียดนั้นก็คือฮอร์โมนเอทิลีนที่พืชสร้างไม่ใช่เราเอาไปให้นะครับ คือฮอร์โมนเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ละเอียดอ่อนที่สุดเราให้ไม่ได้ ให้พืชเขาสร้างจากสิ่งที่เป็นความเครียดแล้วก็อาจจะเป็นส่วนหนึ่งที่จะทำให้เกิดคำสั่งในการขยายพันธุ์ก็คือฮอร์โมนไซโตไคนินซึ่งฮอร์โมนไซโตไคนินจะเกิดที่หมวกรากเกิดจากแคลเซียมและก็ไนโตรเจนที่ทำงาน เปลี่ยนเป็นการสร้างฮอร์โมนตัวนี้แล้วก็เคลื่อนตัวขึ้นมาสู่ด้านบน เพราะฉะนั้นในส่วนของตรงนี้เนี่ยเป็นลักษณะของการออกดอก ก็คือคำสั่งให้เกิดการขยายพันธุ์ แต่ เราต้องกลับมามองอยู่ตรงกลางว่าแล้วพืชของเราพร้อมหรือไม่ นี่เป็นเรื่องสำคัญครับถ้าในกรณีที่เป็นทุเรียน ที่เป็นกลุ่มผู้ทำสาร ระดับฮอร์โมน GA หรือ Gibberellic Acid ในต้นเนี่ยเขาน้อยอยู่แล้วเพราะเราเอาสารตัวฮอร์โมนตัวแพคโคบูทาโซนไปคุมไว้ แต่เขาเกิดการแตกใบอ่อน พอเขาเกิดการแตกใบอ่อนเนี่ยมันก็จะมีระดับฮอร์โมนจิปที่เพิ่มขึ้นแต่ก็ไม่ได้มากเหมือนธรรมชาติเพราะฉะนั้น ถ้ากรณีที่เป็นกลุ่มทำสารแล้วเกิดการแตกใบอ่อนกรอบระยะเวลาที่เขาจะออกดอกได้ เมื่อสิ่งแวดล้อมเอื้ออำนวยมันก็อยู่แค่45วัน พูดกันในภาษาชาวสวนเรานะครับทุเรียนแตกใบอ่อนในกลุ่มทำสารเนี่ยเราจัดการดูแลบำรุงสะสมให้ความสมบูรณ์45วันเขาก็ออกดอกได้ อันนี้คือกลุ่มผู้ทำสาร ในส่วนของกลุ่มธรรมชาติหรือที่เราเรียกกันว่ากลุ่มผู้โฉบสารหรือหัวธรรมชาติ ถ้ามีการใช้ในอัตราต่ำ ในการใช้ในอัตราต่ำท่านจะให้อย่างไรก็แล้วแต่ท่านจะใช้ในลักษณะของสารในอัตราต่ำหรือใช้ปัจจัยพ่นสะสมความสมบูรณ์ อย่างเช่นกรณีของการใช้ปุ๋ยก็จะเป็น5 25 30มา6 32 35หรือไบโอเมอร์7 24 34อันนี้ก็คือ การใช้ปุ๋ยบวกกับการใช้ธาตุอาหารแคลเซียมโบรอนแมกนีเซียมพลังงานในเรื่องกรดอะมิโน สะสมความสมบูรณ์เข้าไปใช้สารเมวิฟอร์ดคลอไรด์เข้าไปสนับสนุนเร่งให้ใบแก่เขาก็จะใช้ระยะเวลาแค่60วันเขาก็จะออกดอกได้ นี่คือกรณีการใช้ปัจจัยไปสนับสนุน แต่ ถ้าในกรณีเป็นธรรมชาติ ในกรณีของธรรมชาติเองนั้นไม้ผลแต่ละชนิดย่อมมีความแตกต่างกัน ถ้าอย่างกรณีของทุเรียน เราทราบดีครับว่าทุเรียนจะต้องมีอายุใบครบ3เดือน อันนี้คือธรรมชาตินะครับเขาจึงจะออกดอกได้ ยกเว้น มันมีข้อยกเว้นเหมือนกันยกกันประเด็นง่ายๆก็คืออย่างกรณีทุเรียน ที่ ให้เขาเจริญเติบโตไปเป็นปกติ ก็คือ3เดือน90วัน ไปกระทบสภาวะคัดเขาก็ออกดอกได้เอง ยกเว้นถ้าเขามีความสมบูรณ์มาก การแตกใบอ่อนไม่มากเขาก็อาจจะใช้เวลาแค่60วันได้ แต่ถ้าในส่วนของกรณีธรรมชาติเหล่านี้ เราก็อาศัยระยะเวลาที่เพิ่มขึ้น ยาวนานขึ้น แต่เราก็จะใช้ปัจจัยน้อยลงโดยให้เวลาเป็นตัวสนับสนุนคือให้พืชเขาเจริญเติบโตโดยธรรมชาติ มันก็จะเป็นอีกแนวทางหนึ่ง เพราะฉะนั้น ในส่วนของทุเรียนก็จะเป็นในเงื่อนไขตรงนี้แต่ถ้าเป็นมังคุดล่ะ มังคุด ต้องเข้าใจนะครับว่าเขาจะต้องผ่านระยะเวลาการสะสมความสมบูรณ์มาอย่างยาวนาน ก็คือ4เดือนครึ่ง5เดือน6เดือน7เดือนเขาจึงจะพร้อมคือใบแก่และพร้อมที่จะออกดอกได้ ผมต้องย้ำตรงนี้ก่อนว่ามังคุด ที่เป็นต้น ที่เคยแตกใบอ่อนเมื่อเดือนมิถุนายนในฤดูกาลที่ผ่านมาเขาก็จะมาออกดอกอยู่ในเดือนพฤศจิกายนนี้ถ้าเดือนตุลาคมนี้เขาไม่แตกใบอ่อน นี่คือเหตุผลว่าทำไมคำแนะนำของเราจึงไม่ต้องไปทำอะไรเลยแต่ในขณะเดียวกันถ้ามังคุดของเราแตกใบอ่อนตั้งแต่กันยาหรือตุลา นั่นหมายความว่าใบชุดนี้เนี่ยเขาจะต้องใช้ระยะเวลาอย่างน้อย3เดือนครึ่งถึง4เดือนในการที่จะเจริญเติบโตและสะสมความสมบูรณ์และพร้อมที่จะออกดอกได้ แต่การที่เขาพร้อมที่จะออกดอกได้นั้นมันจะต้องมีองค์ประกอบของสภาวะอากาศเอื้อมหน่วยสนับสนุนก็คือฝนทิ้งช่วงที่สำคัญที่สุด ที่ผมต้องย้ำก็คือความชื้นสัมผัสในอากาศจะต้องต่ำกว่า 70% ถ้าตราบใดก็ตามความชื้นยังอยู่ 80% มังคุดจะไม่ออกดอกเพราะเขาเป็นพืชที่พูดกันตรงๆนะครับเป็นพืชลักษณะพิเศษ ไม่มีสูตรสำเร็จสำหรับมังคุดแต่เรามีความรู้ลึกซึ้งเข้าไปถึงภายใน เขาจะไม่ยอมขยายพันธุ์ถ้าเขาอยู่สุขสบาย นี่คือหลักสำคัญของมังคุดเพราะฉะนั้น ทำไมในอดีตชาวสวนเราจะต้องไปโรยแก๊สจะต้องไปลมควันจะต้องไปเผาโคนจะต้องไปทับต้นจะต้องไปทำอะไรอันนั้นคือไปทำให้เกิดสภาวะความเครียด ในส่วนของพืชในชนิดนี้เนี่ยจึงกลายเป็นสิ่งที่ผมต้องย้ำว่าถ้าเขาสมบูรณ์ คืออายุใบ ที่แตกใบอ่อนได้3เดือนครึ่ง4เดือนหรือถ้าเขาไม่แตกใบอ่อนเขามีอายุใบ6เดือนและสมบูรณ์ไปเจอกับสภาวะที่ ความชื้นสัมผัสในอากาศต่ำกว่า 70% เขาออกดอกได้แน่นอนแต่เขาจะต้องใช้ระยะเวลา อย่างน้อยอดน้ำหรือเจอสภาวะตรงนี้20วัน เขาก็จะได้รับความเครียดอีก20วันเขาจึงจะออกดอกรวมเป็น40วัน ทีนี้เราก็ต้องมาดูอีกกลุ่มพืชหนึ่ง มังคุดกับลองกองเหมือนกันนะครับแต่ในส่วนของเงาะล่ะ เงาะเป็นไม้ผลที่มีลักษณะใบที่ตอบสนองต่อปัจจัยทางใบ ท่านจะพ่นปัจจัยอะไรเนี่ยเงาะตอบสนองมากนะครับ แต่สิ่งที่แตกต่างกันก็คือ ทุเรียนเก็บสะสมไว้ที่กิ่ง แต่เงาะเก็บสะสมไว้ที่ใบปลายยอดเพราะฉะนั้นในกรณีของเงาะ พูดกันในภาษาเราเพราะเวลาใกล้จะหมดก็คือถ้าเป็นเงาะที่เป็นอายุมากต้นใหญ่ เราให้ปัจจัยทางใบ บำรุงใบไปการเปลี่ยนแปลงเขาจะช้า ถ้าเป็นเงาะต้นสาว เขาจะเปลี่ยนแปลงได้ไวดังนั้น เงาะต้นใหญ่จะใช้เวลา3เดือน จึงจะพร้อมออกดอกแต่ถ้าเป็นเงาะต้นสาว ใช้เวลาแค่2เดือน เขาอาจจะแตกใบอ่อนก็ได้ หรืออาจจะออกดอกก็ได้ ซึ่งจะแตกต่างกันตรงนี้เพราะฉะนั้น เวลาที่เราจะมองในลักษณะของ การเปลี่ยนแปลงอากาศเนี่ย เงาะค่อนข้างจะตอบสนองต่อการเปลี่ยนแปลงถ้ายังมีฝนตกยังมีหมอกลงมีน้ำค้างแรงมีความชื้น เงาะพร้อมที่จะแตกใบอ่อน ดังนั้นท่านที่มีเงาะต้นรุ่นสาวท่านจะต้องระมัดระวังในเรื่องนี้ เขาแตกใบอ่อนได้ง่ายกว่าเงาะที่เป็นต้นใหญ่ เพราะฉะนั้นในกรณีการใช้ปุ๋ยทางใบจึงเป็นปัจจัยหลักที่สามารถนำมาสนับสนุนกับเงาะได้ กรณีการที่จะทำให้เงาะชะลอยอดอาจจะเป็น0 52 34อาจจะเป็น10 52 17อันนั้นก็คือส่วนที่จะมีส่วนไปชะลอได้แต่ถ้า กรณีของการสะสม เงาะเป็นพืชที่ต้องการไนโตรเจนสูงการใช้ปุ๋ยบำรุงก็จะเป็นสูตรต่างๆให้เป็นไนโตรเจนสูงปุ๋ยอินทรีย์ปุ๋ยอินทรีย์เคมีหรือปุ๋ยต่างๆขอให้ใบเขาสมบูรณ์เต็มที่ เขาก็พร้อมที่จะออกดอกได้ ดังนั้น อยากจะสรุปในช่วงของ ท้ายสาระวันนี้นะครับว่า จาก วันนี้คือจันทร์ที่16ไปถึงสิ้นเดือนตุลาคม ภาวะอากาศ ฝนจะทิ้งช่วง แต่อาจจะตกสลับปริมาณฝนจะเริ่มลดลง แสงแดดจะยาวนานขึ้นความชื้นสัมผัสก็ยังสูงอยู่ ถ้าเมื่อใดก็ตามที่ความชื้นสัมผัสในอากาศต่ำลงโอกาสของการออกดอกของไม้ผลหลายๆชนิดก็จะเกิดขึ้น โดยในการสรุปก็คือความสมบูรณ์ สูง ดินฟ้าอากาศเอื้ออำนวย การออกดอกการขยายผลของไม้ผลก็จะเร็วขึ้น ตามเทคนิคการจัดการที่สัมพันธ์กับสิ่งแวดล้อมหรือสภาพดินฟ้าอากาศ ซึ่งก็อยากจะนำเรียนในช่วงท้ายสาระวันนี้ครับหากว่ายังมีข้อสงสัยหรือท่านต้องการข้อมูลใดก็โทรศัพท์มาแจ้งได้นะครับเพื่อที่จะให้เป็นสาระที่ตรงกับความต้องการของพี่น้องเกษตรกรความสุขทุกๆท่านสวัสดีครับ